ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะ ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังคงอยู่ที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA ซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานของกระทรวง ไอ ซี ที นะคะ ยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุรังคณาวายุภาพนะคะ ซึ่งเมื่อวานท่านก็เล่าให้เราฟังไปมากมายเกี่ยวกับสถิติต่างๆ แล้วก็ความน่าจะเป็นที่เราจะพัฒนาธุรกรรมทางออนไลน์ให้มากขึ้นสวัสดีท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้หญิงว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ก้าวหน้าก็คือความกลัว
ค่ะ
ความกลัวเพราะว่าเรากลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนจะมารู้ข้อมูลเราหรือเปล่าเอ๊ะมันจะทำอะไรต้องให้มาตอบรับยอมรับต้องไปเอ่อคือกลัวไปสารพัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราเราจะแก้ปัญหาความกลัวที่มันเป็นความเสี่ยงตรงนี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เอ่อ ที่เมื่อสักครู่พูดว่าตัวเลข e-commerce e
ค่ะ
e เอ่อ ธุรกรรมทางออนไลน์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันน่าจะโตได้มากกว่านี้เนี่ย พอถึงจุดที่จริงๆคนทำเนี่ยเขาทำกันเยอะนะคะ แต่พอถึงจุดที่จะจ่ายตังค์เขาจะเริ่มลังเล
ค่ะ ไม่กล้า อืม
เขาจะนิดนึงว่า เอ๊ะจะยังไงดีนะจะจ่ายตังค์ไหม
เอ๊ะ อา มาขอเลขหลังบัตรเราสี่
ค่ะ
สามสี่หลัก เอ๊ะ เอาจะใส่ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ จริงๆอยากจะเรียนว่าระบบของธนาคารของประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
แข็งแรงมาก
อ๋อ เหรอคะ
ถ้าเทียบกับประเทศอื่นค่ะ
อ๋อ
เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่นึกว่าไม่แข็งแรง เพราะทุกครั้งที่เป็นข่าวปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
เออ ค่ะ
ก็จะได้ยินว่า เอ่อ มีการทำธุรกรรมทางออนไลน์ มีการทำอีคอมเมิร์ซซื้อของ แล้วก็ถูกโกง
ค่ะถูกโกง อา ใช่
แล้วว่าถูกโกงก็จะถามต่อว่า แล้วเขาใช้ธนาคารของใครล่ะ
ๆ อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยในทางข้อเท็จจริงนะคะ ระบบของธนาคารน่ะปลอดภัยแต่เครื่องของเหยื่อ
ค่ะ
หรือเราเองซึ่งเป็นคนที่โชคร้ายเนี่ยนะคะ
คือโทรศัพท์เนี่ยเหรอคะ?
อาจจะโทรศัพท์หรืออาจจะคอมพิวเตอร์มือถือแล้วแต่เนี่ยนะคะ
อา ๆค่ะ
เอ่อ ไม่ปลอดภัย
เช่นยังไงถึงไม่ปลอดภัยคะ?
ส่วนใหญ่เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเนี่ยหลงเชื่อว่าเว็บไซต์ที่เรากำลังไปหาเนี่ยหรือไปแวะซื้อของหรือจ่ายตังค์เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่มีตัวตนอยู่จริงๆ
ค่ะๆ
เป็นของธนาคารหรือเป็นของระบบ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรารู้จักคุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแวะไปที่อื่น
อ๋อ คือเอาหน้ามาหลอกเราจริง
ใช่ค่ะ
ๆ ข้างในนี่มาจาก
ที่อื่นที่ไหนไม่รู้ใช่ค่ะ
มิจฉาชีพทั้งหลายอ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งที่เป็นต้นเหตุหรือสาเหตุของการหลอกกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มาจากเครื่องของเหยื่อ ซึ่งคนที่โชคร้ายเนี่ยนะคะ
เออ
มักจะไม่ค่อยอัปเดตข้อมูล มักจะไม่อัปเดตโปรแกรมต่างๆ
อ๋อ
เช่นเขาบอกว่ามี
ค่ะ
pop-up ขึ้นมาที่หน้าจอเราบอกว่าให้อัปเดตซอฟต์แวร์ซะ
อาให้อัปเดตซอฟต์แวร์ ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยอัปเดตขี้เกียจ
อ๋อ จริง ๆ ควรจะต้องอัปเดตอยู่เรื่อย
ควรต้องอัปเดตอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าผู้พัฒนาระบบแอปพลิเคชันต่างๆหรือซอฟต์แวร์เนี่ยนะคะเขาจะพยายามทำให้ระบบของตัวเองแข็งแรง
ๆค่ะ ค่ะ อ๋อ
อันที่สองคือ เอ่อ หลายครั้งที่เราพบว่าคนไทยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ตั้งรหัสผ่านแบบง่ายๆ
ค่ะ
แล้วให้เครื่องจำ ไม่จำเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยน
แบบเข้าโดยอัตโนมัติ
ค่ะ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยน
อ่า ค่ะ
เอ่อ อาจจะตั้งวันเดือนปีเกิดนะคะ
ค่ะ
เลข หนึ่ง สอง สาม
อ่าอ่าค่ะ
ซึ่งจำง่ายๆเดาง่ายๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วเวลาแฮกเกอร์เขาเข้ามาได้เนี่ยนะคะเขาก็จะรู้แล้วว่ารหัสผ่านเนี่ยตั้งยังไง
ค่ะ เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นการคาดเดามันจะไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น password ต้องเปลี่ยนตลอด
ต้องควรจะเปลี่ยน
ต้องให้ยาก
ต้องตั้งให้มัน เอ่อ complicate นิดนึง ยากนิดนึง เช่น มีอักษรอักขระตัวเลขเรียงกัน ทีนี้
เจ้าของจำไม่ เอ๊ะแล้วจำ
ค่ะ
คือสมมติมันจำยากนะคะ
ค่ะ
ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ในโทรศัพท์
ยิ่งอันตรายใหญ่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ คือโทรศัพท์อยู่กับเรานะคะ
ค่ะ
อันตรายด้วยเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเข้ามาได้เขาก็ดูได้หมดว่าอยู่ในนั้นมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราควร
อ๋อก็โทรศัพท์อยู่กับเราแล้วเขาเข้ามาได้ยังไงอะคะ
ก็เขาเข้ามาทางออนไลน์นี่แหละค่ะ เข้ามาฝังอยู่ในเครื่องเราก็ได้เหล่านี้เป็นต้น
อ๋อ เข้ามาฝังอยู่ในเครื่องเราได้ด้วยเหรอคะ
ททีนี้วิธีการคือที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า อ๋อ เขาเข้ามาได้มันง่ายหมูขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆมันมาจากตัวเราเอง
อ่าค่ะค่ะ
คือเราไม่มีรั้วที่ป้องกันแข็งแรงพอ จริงๆเราเนี่ยสามารถทำรั้วที่ป้องกันให้แข็งแรงได้แต่เราไม่ทำ
อ๋อ ค่ะ โอ้พักครู่หนึ่งเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคือฟังแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเลิกใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเลิกใช้อะไรไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วป้องกันได้
ค่ะ
นี่ป้องกันได้ด้วยอะไร
ค่ะ
พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกับท่านผู้อำนวยการกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง จี แอล เอ ซี แอล เอ และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล วี ไอ พี ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่าง
สินค้าของเรา ให้มากขึ้น
ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
สิ่งที่คุณจะได้กินคืออะไร เชิญครับ
หอมซุปปลาแห้ง
เนื้อเนียนนุ่ม
เครื่องนี้ครบ ซี พี ไข่ตุ๋นครับ
รู้ไงว่า ซี พี อะ
ถ้วยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยโลโก้
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซี พี
Easy Snack
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ซื้อไส้กรอกบูชเชอร์วันนี้ ลุ้นบินลัดฟ้าไปเที่ยวเยอรมันกับชมพู่ ตัดโลโก้บนซอง ส่งมาที่ตู้ปนสามสี่ห้าปนสลาดพร้าว กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ สองพันสิบสี่ ถ่ายทอดสดจากเมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ผ่านทางช่อง สาม ห้า เจ็ด โมเดิร์นไนน์และ เอ็น บี ที ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้
ติดตามศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซีย สองพันสิบสี่ กับทีมข่าวคุณภาพช่อง สาม ลงพื้นที่เกาะติดรายงานทุกความเคลื่อนไหว ส่งตรงจากกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซีย ในทุกช่วงข่าวช่อง สาม และ เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ ซี พี เอฟ ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ซี พี จัดแถลงข่าวโครงการคาร์บอนฟุตปรินท์องค์กร โดยโครงการนำร่องร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งปัจจุบันมีหน่วยงานของ ซี พี เอฟ สาม แห่งที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐานโครงการ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการร่วมกันรับผิดชอบต่อปัญหาโลกร้อน อันเป็นประเด็นสำคัญของโลกในปัจจุบันค่ะ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจว่าไม่ใช้แล้วสมาร์ทโฟนยกเลิกไปเลยดีกว่า เพราะว่าแหมมีการแฮ็กข้อมูลกันได้ง่ายเหลือเกิน จริงๆแล้วเราป้องกันได้ใช่ไหมคะท่านผอคะทำได้ด้วยวิธีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะตั้งรหัสผ่านทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ เอาทุกอย่างเลย
แต่ในการตั้งรหัสผ่านเนี่ยควรเปลี่ยนบ่อยๆ ทีนี้เราอาจจะบอกว่าแล้วเราเราจะจำได้อย่างไร
เอาใช่แล้วจะ
ค่ะ
ไปจำตรงไหนแล้วไปพกอะไรยังไงคะ
ค่ะ ที่สำคัญคือเมื่อตั้งแล้วต้องไม่ให้เครื่องจำเราต้องจำที่จะตั้งยังไงล่ะก็ให้ตั้งยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจจะตั้งเป็นภาษาไทยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตั้งภาษาอังกฤษพิมพ์เป็นภาษาไทยแต่นิดนึงเมื่อตั้งแล้วตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเช่นเราพูดคำว่า
ค่ะ ค่ะ
ฉันรักเธอสมมตินะคะ
ค่ะ
เขียนเป็นภาษาไทยฉันรักเธอแต่พิมพ์ด้วยภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
ให้เราดูนิดนึงว่ามันแปลงเป็นอักษรอักขระที่เวลาเอามาใช้งานในภายหลังมันจำได้ง่ายหรือเปล่า ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ปรากฏอักษรอักขระตัวเลขซึ่งเรียงกันชนิดที่คาดเดายากแต่เราจะจำได้ผู้เดียว
อ๋อ
แต่เราจะจำเป็นภาษาที่เราคุ้นชินแต่จริงๆเราใช้เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ซึ่งมันจะแปลงเป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งไม่ไม่เข้าใจความหมาย
อ๋อ อาๆค่ะ อ๋อหมายถึงอันนี้กรณีต่างชาติเขาจะมา hack อ่าโดยส่วนใหญ่เป็นต่างชาติด้วยไหมคะ
ค่ะ เอ่อก็มีทั้งสองกรณีค่ะถ้าเป็นกรณีเด็กๆเนี่ยบางครั้งก็เป็นเป็นคนไทยก็มีพวกชอบลองของแล้วก็อีกอันคือควรจะตั้งให้ยาวนิดหนึ่งเช่นอาจจะประกอบด้วยแปดตัวอักษรอักขระนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ควรจะเป็นทุกสามเดือนนะคะ
ค่ะ
อย่าให้เครื่องจำต้องจำเองอันนี้เป็นกฎเหล็กที่ควรต้องทำค่ะอย่างสม่ำเสมอ
อืม ค่ะค่ะ ทีนี้ช่องทางที่จะเข้าไปสู่ข้อมูลด้วยล่ะคะเช่น Wi-Fi หรือบลูทูธพวกนี้นี่อันตรายด้วยไหมคะถ้าเปิดทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ ในการทำธุรกรรมที่มีความสำคัญเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้ Wi-Fi ที่ฟรี
อ๋อ
ซึ่งเป็น Public Internet ฟรีเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ด้วยเหตุผลว่ามันมีความเสี่ยงที่มันเหมือนกับเราไปบนถนนสาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีกฎกติกาหรือจราจรหรือตำรวจคอยดูแลเรา
ค่ะค่ะ
มันก็จะมีโจรผู้ร้ายซ่องสุมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วพร้อมจะโจมตีเราได้ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องทำธุรกรรมที่มีความสำคัญหรือธุรกรรมทางการเงินเนี่ยนะคะก็พยายามหลีกเลี่ยงฟรี
อืม ค่ะ
Wi-Fi ค่ะ
ไปใช้ Wi-Fi ที่บ้านหรือที่สำนักงาน
ค่ะ ดีกว่า
อันนั้นจะปลอดภัยกว่าเอ๊ะหญิงเคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มันมีซอฟต์แวร์ที่ประมาณว่าเอ่อเข้าไปเปิดหน้านี้เหมือนกับเว็บไซต์ที่ส่งมาให้เปิดในนี้มันจะมีซอฟต์แวร์ที่เหมือนกับเข้ามาขโมยข้อมูลเราได้ด้วยอันนี้อันนี้เท็จจริงเป็นยังไงคะท่านผอคะ
ค่ะ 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 จริงๆแล้วมันก็มีมีมีเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้เยอะแยะเลยด้วยเหรอคะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะโชคร้ายเป็นเหยื่อไปซะทั้งหมดทุกอย่าง
ค่ะ อาๆค่ะ
คือการที่จะเข้ามาโจมตีระบบของเราได้เนี่ย
ค่ะ
ระบบเราเนี่ยก็ต้องมีป้องกันช่องโหว่ด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เราเนี่ยลืมอัปเดตซอฟต์แวร์
อ๋อค่ะ
ที่ป้องกันการโจมตีเช่นเราลืมอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ป้องกันเรื่องการโจมตีไวรัสที่ใช้ไวรัสโจมตีนะคะเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ แต่ว่าเราก็ไปโหลด
ใช่ เราต้องไปโหลด
ซอฟต์แวร์เหล่านั้นมาไว้ในเครื่องเราในอินเทอร์เน็ต
ทีนี้ในในการดาวน์โหลดเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ซึ่งเชื่อถือได้
อ๋อ
ไม่ใช่ใครก็ได้ อีกอันที่คนไทยชอบเป็นเหยื่อคือคนไทยชอบของฟรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ส่งต่อๆกันไปด้วยนะคะอา
ค่ะ คนไทยพอชอบของฟรีปั๊บก็ไม่ได้ดูว่าที่มาของของฟรีเนี่ยมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า
ค่ะ อะฮะ
มาจากเว็บซึ่งคุ้นชินไหมหรือดังพอหรือเปล่า เราก็ไปใช้ของฟรี
ค่ะ
พอใช้ของฟรีปั๊บจริงๆมันถูกฝังตัวโปรแกรมชั่วร้ายเช่น
ค่ะ
malware บางตัวนะคะ
อาได้ยิน malware ค่ะ
ใส่มาในนั้น พอใส่ปั๊บมันก็มาติดตั้งไว้ที่เครื่องเราโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ
บางครั้ง malware เขาก็มีจรรยาบรรณระดับหนึ่งนะคะ เขาก็จะถามเราก่อนว่าอนุญาตให้ติดตั้งโปรแกรมทำนองนี้
ค่ะ
ซึ่งจะมีการดูแลเรื่องพฤติกรรมของคุณ และผมจะส่งกลับไปยังเว็บไซต์ผมนะ เหล่านี้เป็นต้น เอาไหมอนุญาตไหม
แต่ถามภาษาอังกฤษ
ถามภาษาอังกฤษอาจจะ
ซึ่งเราพอฟังภาษาอังกฤษปุ๊บ
อย่างนั้น
accept
เราก็จะ
ยอมรับไปเลย
ยอมรับ ก็ก็กลายเป็นว่าเราเป็นคนอนุญาตเองค่ะ
อ๋อโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลข้อมูลอะไรที่มันปรากฏอยู่หน้าจอเรา
ค่ะ
ต้องอ่าน
ควรอ่านค่ะ
แต่บางทีก็ยาวๆนะคะหลายหน้ากว่าจะอ่าน เติดๆลงมานี่ก็
คนไทยส่วนใหญ่จะมีลักษณะเดี๋ยวนี้นะคะจะสังเกตว่าใจร้อนนิดนึงแล้วก็ชอบความเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเลยไม่ค่อยอ่าน
accept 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 accept
ใช่ค่ะ
คลิก next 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 ไปเรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันตรายมาก
ก็เลยก็เลยมีนิดนึงว่าเราดูนิดนึงแล้วกันค่ะว่าถ้าเป็นธุรกรรมที่มีความสำคัญเกี่ยวกับการเงินหรือต้องมีการส่งไฟล์ที่มี
ค่ะ ค่ะ
สำคัญอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ระมัดระวังเท่านั้นเองค่ะ
อา อันนี้สำคัญมากเลย ยังไม่ได้คุยกันเลยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เขาส่งมาหลอกล่อให้เราที่อาจจะต้องเสียเงินต้องอะไรเราจะสังเกตได้ยังไงว่าอะไรที่มันจริงไม่จริงหลอกเสียตังค์อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่งั้นเราก็ตกเป็นเหยื่อ เสียตังค์ไปโดยที่ไม่รู้ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อ และการนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
ค่ะ
ETDA นะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุรางคณาวายุภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อ ใครสนใจคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆชอบเล่นเกมนะคะ แล้วก็เผลอไผลไปนี่แหละค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวจะมีข้อแนะนำมาฝากวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
จบจากช่วยคิดช่วยทำแล้วค่ะ กลับมาตามสถานการณ์ข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ น้องเต้น้องเจ